สวัสดีครับ ผมนายสราวุธโอชมครับ
และดิฉันนางสาวคัทลียา พัชชิมค่ะ
ครับก็พวกเรามาฝึกงานในหน่วยงานสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ ก็พี่ๆในสื่อสารองค์กรนะครับ ก็เป็นพี่ๆที่ดีมากเลยเนาะพี่หนูนาเนาะก็ให้คำปรึกษานะครับ สอนงานเนาะต่างๆ มากมายเลยครับ ที่ว่าพวกเราอาจจะไม่รู้เนาะพี่หนูนาเนาะ
ใช่
ก็พี่ๆเนี่ยพร้อมที่จะสอนงานพร้อมที่จะ support เราตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่ว่าการทำสื่อประชาสัมพันธ์เนาะพี่หนูนาเนาะแล้วก็การออกบูธนะครับที่ได้ไปคุยกับเอ่อนักข่าวเนาะพี่หนูนาเนาะในหลายๆอย่างนะครับ ก็พี่ๆเนี่ยใจดีมากนะครับ ความรู้สึกเนี่ยก็ดีใจนะครับที่ได้ตั้งใจมาฝึกที่นี่เนาะพี่หนูนาเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นหน่วยงานที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับ ก็อยากฝากฝังนะครับน้องๆนะครับ ที่ใครที่สนใจที่จะมาฝึกงานที่สื่อสารองค์กรพี่หนูนา เพราะว่าหน่วยงานนี้ถือว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญเนาะของมหาวิทยาลัยนะครับ เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่เป็น พี อาร์ ประชาสัมพันธ์นะครับ ที่จะให้เห็นกระบวนการการทำงานของมหาวิทยาลัยเนาะทั้งท่านผู้บริหาร นักเรียนนักศึกษาทั้งหมดนะครับ ที่ดำเนินกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยสื่อสารองค์กรไปทุกที่เลยพี่หนูนา เราจะนั่งรถไฟฟ้า เราจะนั่งรถตัวเองไป หรือแม้เราขับมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ก็พี่ๆเนี่ยก็ enjoy ทั้งหมดนะครับออยู่แล้วก็มีความสุขมากนะครับ สนุกสนาน
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือพี่ๆเขาใจดีมากไม่กดดันแล้วก็ไม่ห่วงความรู้เลยแบบคือเต็มที่ใช่ค่ะ
ให้ความรู้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่เม็ดอ่าไม่เม็ด
ก็แบบ ดีใจมากก็แรกๆก็กล้าๆกลัวๆแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองผ่อนคลายขึ้นเยอะที่เห็นพี่ๆแบบใจดีแล้วก็ไม่กดดันเราด้วยเราก็สามารถทำงานได้มีความสุขนะคะทุกวันที่ได้มาฝึกก็ดีมากใช่ไหมพี่ปลื้มใช
อืม enjoy เออ joy ใจ่กรุ๊ป